ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามัดดุนยา ลิอัรบะตินะฟัร ในโลกดุนยาพี่น้องครับมนุษย์ก็จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆในดุนยานี้มนุษย์จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มสี่ประเภทใหญ่ๆคนกลุ่มแรกพี่น้องครับเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาเป็นอย่างมากเลย พระองค์ได้มอบทั้งทรัพย์สินและความรู้ให้แก่เขา เขาเอาความรู้ของเขาทรัพย์สินของเขาในการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เขาเอาทรัพย์สินของเขาความรู้ของเขาเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ และเขาก็ปฏิบัติบนความรู้ของเขาบนทรัพย์สินของเขาบนสิทธิที่ถูกต้องเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีบอกว่าใครที่มีทรัพย์สินมีความรู้แล้วเอาความรู้ทรัพย์สินเป็นไปในทางที่ถูกต้องคนอย่างนี้เป็นคนที่ตำแหน่งที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนกลุ่มที่สองพี่น้องครับนบีบอกว่าคนที่เขามีความรู้ แต่เขาไม่มีทรัพย์แต่เขามีเนียดที่แท้จริง เนียดที่ดีโดยเขากล่าวว่าหากว่าฉันมีทรัพย์ หากว่าฉันร่ำรวยขึ้นมา ฉันก็จะทำเหมือนคนที่เขามีทรัพย์และเจตนาของเขาเป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกว่าคนกลุ่มที่สองผลบุญเท่ากับคนกลุ่มแรก แม้ว่าไม่มีทรัพย์แต่เนียดถ้าอัลลอฮ์ให้ฉันรวยฉันจะบริจาคอัลลอฮ์ให้ฉันมีสตังค์ฉันจะช่วยเหลือเด็กกำพร้าอัลลอฮ์ให้มีสตังค์ฉันจะช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่เนียดที่แท้จริงอย่างนี้ผลบุญเท่ากับคนที่บริจาคแล้ว คนกลุ่มที่สามพี่น้องครับเป็นคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มีทรัพย์แต่ไม่ให้ความรู้ นั่นหมายถึงเขามีทรัพย์แต่เขาไม่มีความรู้วันนี้พี่น้องครับได้ทรัพย์แต่ไม่มีความรู้ แล้วก็เอาทรัพย์ใช้จ่ายไปในหนทางที่ไม่ได้มีความรู้ทำให้เขานั้นพังพินาศทรัพย์สินของเขาประสบกับความเสียหายเขาไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาไม่เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติและเขาไม่ทำอะไรที่มันถูกต้องตามสิทธิที่พึงมีต่ออัลลอฮ์คนกลุ่มนี้คนแบบนี้เป็นคนที่ต่ำที่สุดนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนกลุ่มที่สี่พี่น้องครับ ไม่มีอะไรเลย ความรู้ก็ไม่มีทรัพย์ก็ไม่มี กับกล่าวว่าถ้าวันหนึ่งฉันมีทรัพย์ ฉันก็จะทำแบบคนกลุ่มที่สามนั่นแหละจะเอาทรัพย์ไปใช้จ่ายไปเล่นการพนันไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไปทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเจตนาที่แท้จริงว่าจะทำเหมือนคนกลุ่มที่สามนบีบอกคนกลุ่มที่สี่บันทึกความผิดเท่ากันเลย